ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2565 นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันนี้ระวังนิดนึงนะคะ คุณมีเรื่องให้คิดหนักคิดมากเกี่ยวกับภาระนะคะ ภาระความรับผิดชอบนะคะ ภาระความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะ ภาระในเรื่องต่างๆนะคะ เกี่ยวกับความรับผิดชอบของคุณช่วงนี้ค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะคะ ระวังจะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ระวังจะมีเรื่องไม่สบายใจ ระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วย ระวังระบบภายในนะคะ ระบบภายในนะคะ มีปัญหานะคะ ช่วงนี้แบกรับภาระค่อนข้างหนักนะคะ มีเรื่องหนักอกหนักใจ คิดมากคิดเยอะนะคะ แต่สามารถผ่านไปได้นะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ คือสีน้ำตาลกับสีดำให้โชคนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านพญาครุฑหรือท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่คุณบูชาหรือเคารพอยู่ แล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชคค่ะ